ถ่ายเลยถ่ายเลย ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้วครับมาครับโอ้โหมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวให้กระถ่ายตอนดูปุ๊บก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
โอ้ยนี่นี่
โอเคโอเคมา
ส่องก่อน
มาหมายหมายสองมาแล้วมาแล้ว
อันนี้อันนี้ผมเล่นปลาผมเล่นปลาดุก ปลาช่อนนะครับนี่ปลาช่อนปลาช่อนสองตัว
พอตกบ่ายผมกับพี่บิ๊กก็พากันถือจอบถือเสียมไปขุดเหยื่อไส้เดือนกันครับวันนี้มีนัดกันนอนทุ่งนาปักเบ็ดชมบรรยากาศหาอยู่หากินตามสไตล์วัยรุ่นเซาะกราวครับวันนี้เพื่อนๆก็มาลุ้นกันได้นะครับว่าพวกผมจะได้ปลากันเยอะหรือเปล่าก่อนจะไปดูไปชมก็ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจเล็กๆเพจนี้ด้วยนะครับเมื่อเราขุดไส้เดือนเสร็จแล้วพี่บิ๊กก็เดินเท่ๆเลยครับเดินหาแหล่งหรือหาที่ว่าใส่เบ็ดแล้วจะได้ปลาใหญ่กันนะครับวันนี้สมัยแต่ก่อนนี่โอ้โห เรื่องเล่าใส่เบ็ดนี่เยอะจริงๆครับถือว่าเป็นมหากาพย์ของการใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดกลางคืนยามเบ็ดกลางคืนนี่โอ้โหต้องมีเรื่องเล่าผีมาครับงัดกันมาแต่ละเรื่องนี่ไม่กล้าไปยกเบ็ดกันเลยนะครับปลาก็ไม่ได้ผีก็กลัวเลยทีนี้สนุกเลยครับพี่น้องสมัยแต่ก่อนเนี่ยโอ้ตั้งตารอใส่เบ็ดเลยครับเมื่อไรข้าวจะแตกรวงเมื่อไรน้ำจะเข้านาข้าวไปโรงเรียนก็โม้แต่เรื่องใส่เบ็ดกับเพื่อนๆนี่แหละครับแล้วก็ตอนเย็นก็ตั้งตารอว่าเมื่อไรจะเลิกเรียนคุณครูทำไมให้เลิกนานจังโอ้โหนี่คือว่าเป็นมหากาพย์ใส่เบ็ดเลยนะครับพอเลิกเรียนเสร็จแล้วก็วิ่งมาบ้านรีบเอาจอบเอาเสียมพากันไปขุดเหยื่อไส้เดือนแล้วพากันไปใส่เบ็ดกันครับไปกับรุ่นพี่รุ่นน้องไปกันหลายๆคนยิ่งสนุกครับปลาได้มาก็เผาเกลือเผาไฟไม่มีน้ำจงน้ำจิ้มนะครับสมัยเด็กน้อยกินแบบไม่มีน้ำจิ้มจิ้มเกลือโอ้โหแต่ว่าผมรู้สึกว่าเนื้อปลาตอนนั้นนี่อร่อยมากเลยครับมันฟินมากเลยครับตอนนั้นน่ะยังจำได้เลยครับพอยามเบ็ดรอบแรกรอบสองก็เริ่มมีคนงัดเรื่องผีนี่แน่มาเล่าคนนู้นก็เล่าคนนี้ก็เล่าไม่รู้จริงหรือปลอมนะครับแต่พอไปยามเบ็ดรอบสองนี่ต่างคนต่างไม่กล้าไปกันเลยครับต้องพาเดินกันไปเป็นฝูงเป็นเพื่อนเป็นคณะครับสรุปว่าปลาก็ได้ผีก็กลัวตอนนั้นแต่ไม่เจอผีนะพี่น้องมันคือความสุขสมัยวัยเด็กวันนี้ผมก็เลยได้มาย้อนวัยสมัยเด็กๆนะครับคิดถึงเสียงหัวเราะคิดถึงรอยยิ้มคิดถึงเพื่อนฝูงที่เคยลุยด้วยกันความสุขมันช่างผ่านไปเร็วจริงๆเนาะพี่น้องบางคนก็ไปมีครอบครัวบางคนก็ไปทำงานต่างประเทศบางคนก็ไปทำงานต่างจังหวัดบางคนก็เป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายเป็นคนดีเป็นคนเลวปะปนกันไปครับชีวิตคนเราสุขทุกข์ไม่เหมือนกันครับแต่สำหรับผมนี่แหละคือความสุขความที่ได้มาหาอยู่หากินตามวัยรุ่นเซาะกราวครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับสมัยเด็กๆทำอะไรกันปักเบ็ดเหมือนผมหรือว่านอนดูทีวีแดจังกึมครับโอเคโอเคครับผมกับพี่บิ๊กก็น่าจะปักเบ็ดที่เตรียมมาประมาณห้าสิบคันได้แล้วนะครับก็นี่แหละครับมาลุ้นกันดูตอนกลางคืนว่ามันจะได้หรือไม่ได้กันครับพี่น้องและส่วนคลิปนี้ตอนลุ้นเบ็ดกลางคืนเนี่ยผมจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติเสียงกบเสียงเขียดเสียงลมเสียงทุ่งนานะครับให้ หายใจลึก
สนุกเหรอ ไหนมีดอกได้ไหม
ปลาช่อนตัวน่ะ
นี่นี่
ปลาช่อนไม่ใช่ปลาดุก
ลุกลุกลุก
ไหน
อ่ะถ่ายถ่ายยัง
นี่หัวมันอยู่นี่
เอาละครับหมาย
ระวังตกเด้อ
โอ้ช่อนช่อน
แรกครับพี่น้อง ปลาช่อนครับปลาช่อน ผมผมเล่นปลาช่อน
ก็ผมก็เล่นไปช่อน
อ๋อเหรอคุณเห็นแล้วไง จานระวังวางหลุดนะครับระวังหลุดนะจ๊ะ
อู้
ไม่ ระวังหลุดจานดึงขึ้นมาเลย
ได้แล้ว อายกนิดนึงนี่
อ่าหมายแรกนะครับ
เชอ
อะไรก็หมานไปเลยเอ้ยเหยื่อไม่ได้เอามาเหรอ
เอามาอยู่มันอยู่เดี๋ยวค่อยไปเอาเหยื่อ
ครับ
จะทำเหมือนตาโรดนะ
ถูกไหม
ชอบได้เลย
ยังไม่ตายเลย โอเคโชว์ก่อน
น
ว้า
มันหมา
ี่ไฟสวยครับผม
ว
ดังวิ่งไหมครับอ่ามา ย้ายเลยดูเลยครับ ไม่ต้องย้าย เลยถ่ายเลยถ่ายเลย ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้วครับมาครับโอ้โหมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวให้ถ่ายตอน สองไม้สองไม้
โอ้ยนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องก่อน
สองโอเคโอเคมา
มาหมายหมายสองมาแล้วมาแล้ว
อันนี้อันนี้ผมเล่นปลาผมเล่นปลาปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
ผมว่า
ช่อนช่อน
ผมว่าปลาหมอนา
ปลาดุกปลาดุกครับ ใจเย็นใจเย็นหายใจเขาลึกๆหายใจจานหายใจ
น้องพลอยระวังตก
ปลาดุกครับพี่น้อง
โอ้
สวยไหมมาใกล้ๆเนี่ยมาใกล้ๆสิ
นะครับถอดถอดเลยถอดเลยครับ
อืมเจ็ด
เอาตอนยกเดี๋ยวผมปิดไฟไง
อันนี้ครับ
อยู่ไหมอยู่ไหม
อ่ะ
โอ้มาเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะติด ขาดแน่จาน
ได้เหรอ
อืมอยู่อยู่
ฮะ
มันพันกับ
จริงบอก
เนี่ยเออมัน
โอ้
อ๋อ
พัน
นี่นี่นี่
มันพันกับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เส้นนี้
เอาดึงดึงดึง
ใจเย็นใจเย็น
พลอย
เอาดึงดึงผักบุ้งออกนะ
ลูกฉัน ลูกฉัน
เอา
ไม่
โอ้โหเราก็นึกว่าจะเอามือส้นตีนดึง
ได้ยินเสียง
โอ้โหปลาดุกปลาดุก
โอ้โหดุกไซส์สวยไซส์สวย
อื
อื้อหือ
มมาโอ้หมานหมานนะจ๊ะ
น้องพลอยแม่แม่กลัวตกโอ้ยน้องพลอยดูดู
สกู๊ป
ดูสกู๊ป
เห็นไข่มันไหม
ภาษาอะไร
สายลอย
ว่า จะปล่อย
น่าจะปล่อยร้าง
จะปล่อยนู่นนู่นทางนู้น
อ้าวน้องพลอยไหนได้ไหมดูพ่อที นี่พ่อได้ปลาหมอเล็กด้วย
ปลาหมอเล็ก ทุ่งนาไม่ work นะครับทุ่งนา ทุกคนทุกคนทุกคน ใจเย็นใจเย็นถ่ายไว้กดกล้องถ่ายไว้
ใจเย็นหายใจลึก
กดถ่ายไว้เลย มาดูมาดู
อือหือ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงครับเป็นไงครับอือหือ
เดี๋ยวตกลงไปนะ
น่าจะโดนแต่ว่า
อือหือ
หลุดเด้อหลุดอีกเด้อหลุดเหมือนคลิปนั้นเด้อ
น่าจะหลุด น่าจะหลุดแล้วครับอาจารย์
น้องพลอย
ไม่ไม่หลุดมันนิ่งก็ปลาไหลก็
โอ้ปลาช่อนครับปลาช่อน
เฮ้ย ช่อนช่อนช่อน
ใจเย็นใจเย็น
อือหือ
หายใจลึก
โอ้โดนนานได้จนหมดแรง
ตรงนี้
จะเคลมเครดิตอย่างเดียวเลย
นี่
โอ้ ไม่แน่นะ เหมือนมันตึงๆหน่อย เฮ้ย อยู่อยู่
จริงเหรอ ไม่น่านะ
มันติดอันนี้นะ
มันติดอันนี้ มันไปอันนั้นแล้ว
อยู่
อ่านะครับได้ตัวแล้วครับพี่ดำ
เอา
ดูดิ ปลาอะไรครับมาลุ้นกันนะครับ
เอาให้ถ่ายเอา เฮ้ย
หมาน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 พี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ลองดูสิระวังระวังมันหลุดนะพี่
นี่นี่
มาลุกอยู่มา
อือหือ อือหือ
มาเลย
โอ้ย
ปลาช่อนปลาช่อนครับไซส์สวย
ช่อนครับสวยๆเลยครับผม
อ่า
นี่ครับ ผลงานรอบที่สอง
สวัสดีครับวันนี้ มาอัปเดตผลงานนะครับเมื่อคืนเมื่อเมื่อเช้าก็มายามไม่ทันเพราะว่า พี่เขยผมแกยามยกไว้ให้แล้วนะครับมากู้เบ็ดให้นะครับเนี่ยมาดูครับ วันนี้ผลงาน ปลาช่อนนะครับนี่ปลาช่อนปลาช่อนไปสองตัว ถอยถอยลง นี่ครับ พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับพี่น้องครับก็ ช่วงนี้เป็นฤดูน้ำหลากน้ำเริ่มมาแล้วนะครับเมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลยครับที่สุรินทร์แล้วก็เราไม่ค่อยได้ยามหลายรอบนะครับปลาก็ถือว่า หาอยู่หากินพอได้กินกันครับวันนี้เดี๋ยวไปดูเมนูกัน
แต่ตัวนี้ผมใส่ใส่ได้
อ๋อคุณใส่ใช่ไหมอ๋อ
ใส่ได้ นั่นแหละครับเพื่อนๆ
อ่าคุณปักชื่อไว้ด้วยนะ
ก็ให้เปาสายบันเทิงกับบิ๊กสุรินทร์เขาเถียงกันนะครับว่าปลาตัวไหนเป็นคนตกได้นะครับแต่เพื่อนอย่าพลาดนะครับปลาที่พวกผมหามาได้นะครับว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรทำอะไรกินแล้วมีสูตรเด็ดสูตรลับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับพี่น้อง
โอเคครับพี่น้องครับโอ้สวยๆเลย เตา พยายามนะ เหยื่อ
ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูจนถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีและขอกราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ